ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจง เพราะว่าผมจะเล่นเฉพาะ อีเวททั้ง YouTube และ TikTok เพราะผมรู้สึกว่าผมทำเกี่ยวกับ อีเวทแล้วได้หัวใจและไลค์ใน YouTube เยอะ แล้วก็ทั้งช่องทาง TikTok นะครับ และตอนนี้ผมก็จะเล่นเฉพาะ อีเวทนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมจะมาชี้แจงแค่นี้ พรุ่งนี้ผมเล่นให้ตามสัญญาฮะ
Hello, I'm a killer fish.
يا خراشي إشي إشي.